ก็สวัสดีครับ ก็อยู่กับเจ้า TOYOTA REVO กันอีกแล้วนะครับ REVO ลิ้นพันกันเลยทีเดียวเชียว มันจะโว้ยนี่ครับก็พาเพื่อนๆมารับชม REVO นะบรรทุกปาล์มประมาณสองตันน่าจะสองตันนิดๆนะครับ กับรั้วใหม่ที่เราได้แก้ไขรั้วไปแล้วนะแล้วก็ทำฝาท้ายใหม่ เดี๋ยวจะพามา ชม ว่า เมื่อบรรทุกสองตันกว่าๆเนี่ยเจ้า REVO จะอยู่ลักษณะยังไงนะครับ เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ครับนี่ก็ดูมุมด้านข้างก่อนนะ นี่ปาล์มก็ไม่หนักมากนะครับสองตันกว่าๆมาจะลดนิดนึง น่าจะไม่เกินนั้นนะสองตันกว่าๆเนี่ยแหนบครับ ก็มีการกดลงมานิดนึงนะครับยังเหลือซุ้มล้ออีกเยอะเลยเพราะมันเป็นตัวยกสูงนะ แหนบก็จะแนบเนื้อกันเลยทีเดียวเชียว นะครับ โดยรวมนี่ครับก็เป็นฝาท้ายใหม่นะ ที่เราได้ทำไป ก็ใส่ปาล์มได้ดีสวยงามนะครับ ฝาท้ายเก่ายุบนะครับไอ้เจ้าแล้วปิดไม่อยู่นะครับตะขอด้านข้างสองข้างเนี่ยครับที่ผมชี้ ขบไม่อยู่นะครับของเก่าก็ถอดทิ้งแม่งเลยแล้วก็ ทำใหม่นะครับ ราคาเป็นกันเองจ้างแถวบ้านทำให้นะ นะครับ จะให้ดูภาพโดยรวมด้านนอกกันก่อนนะ นี่สองตันกว่าๆนะครับเนี่ยไม่มาก เพราะว่าทลายไม่ใหญ่สักเท่าไหร่ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราลองไปชมความรู้สึกในการขับขี่ภายในรถกันบ้างนะว่าเราบรรทุกสองตันกว่าๆเนี่ย ฟีลลิ่งการขับขี่จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเชิญเพื่อนๆรับชมกันต่อได้เลย นี่ครับยางก็จะแบนนิดนึงนะ ก่อนจะไปดูภายใน เดี๋ยวไปดูภายในกัน ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ภายในรถกันแล้วมาชมฟีลลิ่งความรู้สึกในการขับขี่เมื่อบรรทุกสองตันนิดๆนะครับ REVO เสริมแหนบหาไปสองแผ่นนะครับแหนบไอรอนแมนไปอีก หนึ่งแผ่น เฮ้ยหนึ่งแผ่นนั่นแหละข้างละแผ่นนะครับ เป็นคู่นะ ทั้งหมดก็หกแผ่น ข้างละสามนะ ไฟภายในรถ ก็มีการ อาการที่ทางเป็นทางแบบกรุกลานิดนึงนะมีอาการโยกเยกซ้ายโยกเยกขวานะครับ เพราะมันรถสูงนะครับ รถสูงก็จะโยกซ้ายโยกขวาบ้างขวานะโยกซ้ายโยกขวากันเลยทีเดียวเชียว ก็หัวเพเยอเล็กน้อยนะครับ REVO สองตันนิดๆ แดดค่อนข้างจ้านะครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงแปดนาทีแล้ว แหมชอบโตโยต้าดีอยู่อย่างนึงครับ นี่มีนาฬิกาบอก แยกให้ ถือว่าดีครับเนี่ย ค่ายอื่นไม่รู้มีหรือเปล่านะ แยก แบบแยกออกมาเลยนะ ไม่ไม่ได้รวมกับวิทยุนะ ถือว่าเป็นข้อดีมากครับโตโยต้า มาเดี๋ยวมาชมความรู้สึกเมื่อเราขับขี่กันนะครับ ก็ยวบแน่นอนนะครับ รถมันสูงนะครับ เป็นรถตัว เป็นรถนะครับแหมลิ้นพันกันเลย รถตัวยกสูงนะครับ ก็จะยวบซ้ายยวบขวาบ้าง ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็จะไปส่งโรงงานนะครับ แถว สีชนนะ ที่เดิมที่เราไปส่งกันเป็นประจำ นะครับแรงเขาดีอยู่แล้วครับ รีโว แรงบิดมาในรอบต่ำนะครับ แทบจะไม่ต้องลากรอบกันเลยนะครับ ถ้า Ford Ranger ที่ต้องลากนิดนึงนะ แต่ REVO ไม่ไม่ต้องลากรอบอะไรมากนะ โอเคอยู่ นี่ครับแรงมันจะอยู่เนี่ยครับ ไม่เกิน สองพัน รอบนะครับ ก็มีเสียงเด็กนะ ก็เราครอบครัวพ่อลูกอ่อนครับ นี่ครับเสียงเด็กนะครับ พาลูกไปด้วยนะ เด็กตุ๊บตับนะครับ เป็นลูกของเจ้าของช่องนี้เอง ก็ครอบครัวหันษาครับ ไปส่งมาก็พาลูกไปด้วย เราก็จะขับไปแบบเรื่อยๆนะ รถบรรทุก ไม่ได้ขับอะไรเร็วขนาดนั้นหรอก
วันนี้วันเสาร์เราไม่รีบครับ
ครับ เพราะว่าวันนี้วันเสาร์นะ เราก็จะไม่รีบไปส่งนะ เพราะว่าเบิกตังค์ไม่ได้ <laughs> โรงงานจะเบิกตังค์ได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เนี่ย วันเสาร์ก็ไปส่งเฉยๆ ก็ไปกลับนะครับ โรงงานก็อยากบอกให้เพื่อนๆได้ สำหรับใครที่จะไปส่งโรงงานนะ แล้วอยู่ขนอมเนี่ยของผมก็ ไปกลับโรงงานก็ประมาณเอ่อ หกสิบกิโลนะ ก็ สามสิบโลเลยนะ ไปขาไปกลับ รวมกันก็หกสิบกิโลกันเลยทีเดียวเชียว ก็ช่วงนี้ก็น้ำมันถูกก็สามารถไปส่งได้นะ ผมว่าคุ้มกว่าเยอะเลย คุ้มกว่าส่งลานแถวนี้นะ คุ้มไม่คุ้มยังไงครับ ก็คือ Ford Ranger เนี่ย ในหัวนะ ไปส่งโรงงานจนผ่อนหมดเลยนะครับ ส่วนต่างแค่สี่สิบตังค์นะ แต่ว่าก็ ใช้ได้นะ สี่สิบตังค์บางคนว่า แต่ว่าสำหรับใครที่มีเป็นแปลงน้อยๆ ก็ไม่แนะนำนะ แต่ในหัวเขาเออก็ใช้ได้ <laughs> ในหัวทำปาล์มคุณภาพอะไรด้วยนะครับ จะได้ เบิกเบิกเบิก <laughs> บวกเพิ่มนะแม่เจ้าโอ้โห
รถมารถใส่
ก็อากาศร้อนมึนหมดแล้วครับลิ้นอาจจะพันนิดหนึ่งต้องขออภัยนะครับ มาเดี๋ยวมาดูฟีลลิ่งในการขับขี่ถนนใหญ่กัน รถก็ค่อนข้างเยอะกันเลย นี่ครับก็น้องตุ๊กตับนะครับกุ๊บกับครับ มีรถบอกครับฝั่งนู้น
ไม่มีครับว่างครับ
นี่ครับไอ้คลัตช์ของ REVO มันดีอยู่อย่างนะเมื่อออกตัวนะบนทางชันๆเนี่ย คลัตช์มันแข็งนะทำให้แบบว่า ออกตัวง่ายนะเมื่อรถบรรทุกหนัก เมื่อรถบรรทุกหนักนะครับแต่ว่ารถเปล่าก็ จะเมื่อยขานิดนึงนะ แต่ถ้าบรรทุกนี่ใช้ได้เลยครับคลัตช์แบบนี้ เอาอยู่ เดี๋ยวเรามาจับ feeling กัน ความรู้สึกกัน ตอนนี้ก็เกียร์ห้าแล้วครับความเร็วที่แปดสิบนะ ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่ครับ <coughs> น้ำหนักประมาณนี้ก็เหมาะแก่การ บรรทุก นะถ้าสามตันก็อาจจะเหนื่อยนิดนึง อาจจะขับ ได้ความเร็วที่ช้ากว่านี้นิดนึงนะครับแต่นี้ก็สองตันก็สามารถใช้ความเร็วได้บ้าง ก็อาจจะไม่เกินร้อยนะครับ ก็ตอนนี้กำลังจับความรู้สึกอยู่นะ ก็ยังนิ่งอยู่ครับยังนิ่งอยู่ถนนดำนี่ไม่ค่อยมีปัญหานะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นตัว Ranger หรือว่า REVO นี่ก็ทางถนนดำนี่ก็สบายๆครับ แต่ REVO นี่เมื่อมันทุกหนักแล้วนะออกจากสวนเนี่ยช่วงสวนมันเป็นหลุมเป็นบ่อนะมันก็จะ มีอาการยวบนะครับยวบยาบตามภาษารถยกยก
รถยกสูง
รถยกสูงนะแม่เจ้าลิ้นพันกันทั้งคลิปเลยเนี่ยเป็นไรก็ไม่รู้วันนี้ ยวบนะมันจะยวบนะนี่ก็ยวบนะ ถ้าเทียบความนิ่งนะครับ ความนิ่งก็คือ Ranger นิ่งกว่านะ บนถนน เขาเรียกทางถนนในสวนนะครับที่เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นอะไรเยอะๆเนี่ย แต่ว่ามันก็จะแลกมากับการที่มันลุยได้ลำบากนะมันจมง่ายว่าพอละดินเป็นดินโคลนเนี่ย เพราะตัวถังมันเตี้ยนะ Ranger เป็นดินโคลนมันจะจมง่ายขุดจมง่ายมากเลยแต่ REVO เนี่ยจมยากกว่า นะครับ นี่ก็จับ feeling มาแล้วก็ความรู้สึกเนี่ยตอนนี้ก็คือ เนี่ยผ่านรอยต่อแป๊บนึงนะ ปึ๊บปึ๊บอ่าก็ยังนิ่งอยู่นะครับเนี่ยดูจาก นี่ผมไม่ได้เขย่ากล้องนะครับเนี่ยมัน ถืออย่างนิ่งมากเลยนะเป็นโทรศัพท์ ห้า เอ ห้าสิบ เอส นะมันจะมีกันสั่นอยู่ ก็ถ้าเทียบความนิ่งนะความนิ่งขนาดบรรทุกสองตันกว่าๆเหมือนกันนะ ก็เรนเจอร์ได้ทำคลิปที่บรรทุกสองตันกว่าๆไปแล้ว ไอ้เรนเจอร์จะนิ่งกว่านะครับบนทั้งถนนดำแล้วก็ถนนแบบลูกรังอะไรพวกนี้ที่มีหลุมมีบอ เรนเจอร์จะนิ่งกว่าหมดเลยนะแม้ว่าจะเป็นโช้คเดิมนะโช้คเดิมเสริมแต่แหนบแล้วก็มีตรงเตงด้วย แต่รีโวนี่ก็ยวบยาบ บรรทุกหนักนี่จะยวบยาบเลย ไม่ต้องเป็นประเด็นดราม่าอะไรนะเพราะก็อยาก ให้เล่าประสบการณ์ มากกว่านะนี่เป็นประสบการณ์ที่ผมมาเล่า ให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะ เรนเจอร์นิ่งกว่าแน่นอนนะรีโวนี่ผมเปลี่ยนโช้คไปแล้วนะแต่ว่าโช้คก็ราคาไม่ไม่แพงเท่าไหร่ ก็ยังยวบยาบอยู่นะมันเป็นโช้คน้ำมัน ของเดิมนี่จะแย่กว่านี้นะ feeling นี่โช้คใหม่ก็ดีขึ้นมาในระดับหนึ่งนะย้ำว่าในระดับหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็มันตัวยกสูงนะครับต้องทำใจรถยกสูงก็เป็นแบบนี้แหละ บรรทุกอะไรมันก็จะยวบยาบนะแหนบมันอยู่บนเพลา เหมาะแก่การลุย มากกว่า แต่บรรทุกก็ได้นะ โดยรวมก็ พวงมาลัยอะไรก็บังคับง่ายอยู่นะครับ ถ้าบรรทุก เติมลมเจ็ดสิบนะครับล้อหลัง ก็เราจะแซงรถข้างหน้าแล้วนะ ไอการเร่งแซงอะไรนี่ก็คือต้องยกให้เจ้ารีโวนะครับเป็นอันดับหนึ่งเลยเพราะแรงบิดเขาดีจริงๆดีกว่าเรนเจอร์นะครับเรนเจอร์นี่แรงน้อยหน่อย แต่ว่าเพียงพอนะครับแต่ช่วงเร่งแซงต้องลุ้นๆกันหน่อยนะเรนเจอร์ ใช้ได้ทั้งคู่นะ นี่เครื่องเราแรงอยู่แล้วครับโตโยต้านี่ขึ้นชื่อเรื่องความแรงของเครื่องยนต์อยู่แล้วนะครับ แรงบิดนี่ไม่เจ้าเว้ย นี่ครับรอบเครื่องยนต์ดูครับ นี่บรรทุกสองตันกว่านะ รอบ เนี่ยเรี่ยวแรงเขาจะมาอยู่แถวเนี้ยมันก็จะทำให้ประหยัดน้ำมันนะ ประหยัดหรือเปล่านะ ไม่ไม่แน่ใจนะแต่ผมขับแล้วก็ไม่ไม่ไม่ประหยัดนะเพราะว่าเราใส่ยาง all terrain ด้วยมันก็หนักยางหนักวินนะมีวินด้านหน้าด้วยมันก็จะหนักนิดนึง หนักหน้านิดนึงนะ
มีเรา
อาจจะ ทำให้การบริโภคน้ำมันมันไม่ดีเท่าที่ควร แต่ก็อย่าไปซีเรียส
เดี๋ยวพิมพ์ส่งไปว่าพี่ดำดูได้อยู่เอา
น้ำมันถูกครับช่วงนี้
ใช่
นี่ครับ รถโฟร์วีลก็กินอยู่แล้วไม่ทำเป็นธรรมดาของรถขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ยางหนักๆวินหนักๆนะครับ ก็โอเคนะครับโดยรวม ถ้าเทียบกับ Ranger แล้วก็ ก็จะสรุปเลยแล้วกันนะ Ranger กับ REVO นะครับบรรทุก สองตันนิดๆนะ Ranger ก็จะได้ความนิ่งของช่วงล่างมากกว่านะครับถ้าขับถนนดำนะ REVO ก็จะยวบยับนิดนึง ก็ถือว่าใช้ได้ แรงเขาก็มากกว่าอันนี้ได้ความแรงของเครื่องยนต์นะครับ REVO Ford ก็แรงจะน้อยกว่า โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ